คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้านะครับ คลิปนี้อยู่กันที่ปักหลักหน่วยบน หมดก่อนนะครับที่ให้ไว้นะครับ ปักหลักหน่วยบนนะครับของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ให้ไว้ก็คือเลขศูนย์เลขหกเลขเจ็ดนะครับ อันนี้คือมาจากสองสูตรชนกันนะครับ เหลืออยู่สามเลข ผลนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์ ห้าห้าแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์เลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง ก็เข้ามาเป็นเลขศูนย์นะครับ หลักหน่วยบน เป็นสูตรเก่านะครับในคลิปนี้นะครับก็มาใช้ต่อกันนะครับ สูตรเข้ามาก็มาใช้กันต่อ ทั้งสองสูตรจะเป็นสูตรเก่า ปักหลักหน่วยบนนะครับทั้งสองสูตรนะครับเข้าต่อเนื่องมาแล้วด้วยกันสิบเอ็ดงวดนะครับ สูตรแรกนะครับที่ใช้นะครับ หน่วยบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่าง บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็ใช้ สามหลักนะครับบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีกห้าตัวก็ได้ห้าเลขนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สองนะครับ ใช้สามหลักเหมือนกันนะครับสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง บวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่ง ใช้สามหลักบวกกันตามด้วยเลขคงที่อีกห้าตัวก็ได้ห้าเลขนะครับ แล้วก็นำทั้งสองสูตรนะครับมาชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ตัวนี้ก็เป็นสถิตินะครับสูตรที่หนึ่งนะครับอยู่ฝั่งซ้าย สูตรที่สองจะอยู่ฝั่งขวานะครับ ยกตัวอย่างนะครับงวดแรกนะครับหก เจ็ด สอง สาม สี่ ห้าตัวแรกนะครับเป็นของสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองจะได้ศูนย์ สอง สาม หก เจ็ด สูตร หนึ่งกับสูตรสองนะครับนำมาชนกันนะครับมีเลขสองนะครับตัวแรกที่เหมือนกันทั้งสองสูตร เลขสามก็มีนะครับ เลขหกก็มีเลขเจ็ดก็มี ในงวดนี้เหมือนกันอยู่สี่เลขนะครับ สอง สาม หก เจ็ด เข้ามาก็จะเป็นเลขหกนะครับที่เข้ามา ต่อไปงวดที่สองนะครับ สูตรแรกได้หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า สูตรที่สองได้หนึ่ง สอง ห้า เก้า เลขหนึ่งเลขสองเหมือนกันนะครับ แล้วก็เลขเก้างวดนี้เหมือนกันอยู่สามเลขนะครับ เข้าเลขสอง หน่วยบน งวดต่อไปนะครับ เจ็ด แปด สาม สี่ ห้า เก้า หนึ่ง สอง ห้า หก เหมือนกันแค่เลขห้านะครับงวดนี้ตัวเดียว งวดที่สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สูตรที่สองได้ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ห้า เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกันอยู่สามเลขนะครับงวดนี้ งวดที่ห้านะครับ สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า สอง นะครับ เหมือนกันอยู่สามเลขส่วนมากก็จะเป็นสามเลขนะครับ สี่เลขก็มีหนึ่งเลขก็มีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสามเลข แล้วก็งวดล่าสุดนะครับหนึ่งกุมภานะครับ ที่เข้ามานะครับ ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปด มีศูนย์มีหกมีเจ็ดนะครับ ที่เข้ามาก็จะเป็นเลขศูนย์ ก็มาใช้กันต่อนะครับสูตรนี้นะครับขอเราจะหาของที่สิบหกกุมภาพันธ์ สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับยกตัวอย่างให้ดูงวดเดียวพอนะครับ ใครอยากดูเยอะๆนะครับย้อนกลับไปดู ได้นะครับคลิปก่อนนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับที่ให้ไว้ หน่วยบนนะครับ ตัวอย่างนะครับหาของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใช้วันที่สิบเจ็ดมกราคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออก แปด ศูนย์ เจ็ด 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 เก้า เลขท้ายสองตัวสอง สาม เก้าบวกเก้า บวกสอง เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะครับสิบเก้า ยี่สิบ ใช้เลขศูนย์นะครับนำศูนย์บวกเลขคงที่ ศูนย์บวกศูนย์คงที่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่ได้ หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด แล้วก็เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปดนะครับก็จะเป็นห้าเลขนี้นะครับสูตรที่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปด ทวนสูตรอีกทีนะครับสามหลักนะครับหน่วยบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่าง รวมกันแล้วนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่ บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ต่อที่สูตรที่สองนะครับ สองบวกสามบวกสาม สองบวกสามได้ห้านะครับห้าบวกสามได้แปด นำแปดบวกเลขคงที่ แปดบวกสองคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกสามคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด สูตรที่สองก็จะได้ศูนย์ สอง สาม หก เจ็ด ทวนสูตรที่สองอีกทีนะครับ สิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันแล้วนะครับผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่ บวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่ง ได้ห้าเลขนะ ก็ได้ครบแล้วนะครับทั้งสองสูตรนะครับก็มาจับคู่กันนะครับชนกันตัดกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ตัวแรกก็เป็นเลขศูนย์นะครับ เลขหนึ่งมีแค่สูตรที่หนึ่งนะครับ เลขหกตัวต่อมา แล้วก็เลขเจ็ดนะครับ เลขแปดมีแค่สูตรที่หนึ่ง เลขสองกับเลขสามก็มี เหลือสามเลขนะครับงวดนี้นะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลนะครับรางวัลที่หนึ่งออก ห้าห้าแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์เลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง หน่วยบนนะครับที่เราหากันอยู่นะครับปักหลักหน่วยบนก็เป็นเลขศูนย์นะครับที่เข้ามา ถูกต้องนะครับ สองสูตรนี้นะครับมาหากันต่อนะครับใช้ต่อนะครับหาวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ใช้ผลของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับเป็นตัวตั้งแล้ววันที่หนึ่งออก ห้าห้าแปด เจ็ดศูนย์ศูนย์เลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง ศูนย์บวกศูนย์ บวกห้า ก็ได้ห้านะครับนำห้าไปบวกกับเลขคงที่ ห้าบวกศูนย์คงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกห้าคงที่ได้สิบเอ็ดใช้เฉพาะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม ห้าหกหนึ่งสองสามนะครับเป็นของสูตรที่หนึ่ง ต่อไปสูตรที่สองนะครับห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ได้เจ็ดนะครับนำเจ็ดบวกเลขคงที่ เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดนะครับใช้เฉพาะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกสามคงที่ได้ห้า แล้วก็ห้าบวกหนึ่งคงที่นะครับได้หก สูตรที่สองนะครับเก้า หนึ่ง สอง สองสูตรชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ตัวแรกเลขห้านะครับ ตัวต่อมาก็เลขหก เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสองนะครับ เลขสามมีแค่เฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับเลขเก้าก็มีแค่เฉพาะสูตรที่สอง ในงวดนี้เหมือนกันอยู่ สี่เลขนะครับสองสูตรชนกัน ห้า หก หนึ่ง สอง สรุปนะครับ ปักหลัก หน่วยบน งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียงให้สวยงามนะครับก็จะได้เลขหนึ่ง เลขสองเลขห้าแล้วก็เลขหกนะครับ เหมือนกันอยู่ถึง สี่ตัวนะครับ ก็ดูเยอะไปนะครับ จะตัดให้เหลือสามตัวนะครับ ถ้าให้แอดมินตัดให้นะครับตัวที่ตัดก็จะเป็น เลขหกนะครับ ก็จะเป็น หน่วยบนนะครับเหลืออยู่สามเลขนะครับในงวดนี้ก็คือหนึ่ง สอง ห้า หรือใครจะตัดเองก็ได้นะครับแต่ถ้าแอดมินตัดให้ก็อย่างที่บอกไปนะครับตัดเลขหก ขอฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตร ปักหลักนะครับหน่วยบนนะครับสิบหกกุมภาพันธ์เป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนทั้งสองสูตรเลย งวดก่อนก็เข้ามานั่นเองนะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องของเราเอาไว้ได้นะครับสูตรหวยเจ็ดแปดเก้า อยากได้สูตรไหนคอมเมนต์กันไว้นะครับจะทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ